มีเพิ่มเติมกรรมาธิการจะสรุปเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสมชายฝั่งชลจิตร ในนามคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กราบขอบพระคุณท่านประธานที่บรรจุวาระ ของการนำรายงานฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ด้วยความตั้งใจของคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจาก ปีที่แล้ว ตอนที่พวกเราเข้าสู่สภาก็ปรากฏกับปัญหาของเรื่อง ฝุ่นละอองหรือ PM 2.5 ทางคณะกรรมการที่ดินจึงมีความรู้สึกว่า จะต้องเป็นวาระในการที่จะต้องทำการศึกษาเรื่อง การแก้ปัญหาฝุ่นละอองและมลพิษนี้ ให้มันเป็นรูปธรรมที่สุดเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหา แล้วก็เป็นบทสำหรับการเผยแพร่ ต่อพี่น้องประชาชนว่าถ้าร่วมมือกันในการแก้ปัญหา ฝุ่นละอองซึ่งกำลังเป็นปัญหาของประเทศและก็จะเป็น ปัญหาที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวม คณะกรรมการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงมีมติให้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาศึกษา จนเป็นรายงานฉบับนี้ และวันนี้เมื่อเข้าสู่สภาแล้ว คณะกรรมการได้รับคำชี้แนะคำท้วงติงและข้อเสนอเพิ่มเติมจาก ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทุกท่าน เราจะเอาข้อเสนอเหล่านี้ไปสู่ การทำเป็นรายงาน แนบกับ รายงานฉบับนี้ของคณะกรรมาธิการ เพื่อที่จะนำเสนอไปสู่กระบวนการของการแก้ปัญหา และที่สำคัญที่สุด กระบวนการปัญหาของประเทศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องเป็นองค์กรหลักของการผลักดันวาระทั้งหลาย เพื่อที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปโดยรวม เพราะบทบาทของสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องทำหน้าที่ให้เด่นชัดในการดูแลพี่น้องประชาชนคณะกรรมการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงได้นำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่การทำงานของคณะกรรมาธิการและเสนอต่อสภาเพื่อได้พิจารณาร่วมกันขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้คำชี้แนะ และ คณะกรรมาธิการจะส่งรายงานนี้ไปสู่หน่วยงานราชการโดยเฉพาะรัฐบาลเพื่อเป็นวาระของการผลักดันในการทำงานต่อไปให้กับพี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับ